คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มีตำนานพาไปดูความเชื่อทางภาคใต้กันบ้างนะคะเขาก็มีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกกันว่าทวดงูค่ะบอกว่าท่านจะคอยอารักษ์ปกป้องผืนป่าผืนน้ำต่างๆในพื้นที่ยังมีรูปเคารพอยู่โดยเฉพาะที่นครศรีธรรมราชนะคะคราวนี้มันก็เป็นเรื่องราวที่เล่าคู่กันมากับห้วยปากนาคราชค่ะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะหนึ่งในหกแห่งของเมืองด้วยติดตามเรื่องนี้มีตำนานจากคุณน้ำอ้อยบุญสถาพรค่ะ
เทียน โอมสิทธิการฐานายก็จุดเทียนใจเทียนเล็กเทียนลายตัวข้าตามตาว่ายกก่อนขึ้นเนื้อเกษา
กรรมดีสามประการหรือที่ชาวบ้านนับถือว่าจะพลีกรรมน้ำศักดิ์สิทธิ์ต้องมีครบองค์สาม
ไหว้ตาพระเจ้าไหว้นางธรณีผู้รักษาแผ่นปัตุตา สิบนิ้วข้าจะไหว้ตาพญานาคนาคาเบื้องหน้าปลายขาเทวาทุกพระองค์
ที่มีคนดีเจตนาดีและพิธีกรรมดีเป็นคำสอนที่อยู่ในจิตใจของหมอชอเฉลิมพลคงจันทร์มาจนล่วงวัย
ข้าพเจ้าก็ถวาย
สี่สิบห้า ปีผู้ได้ทำหน้าที่พราหมณ์เจ้าพิธีสืบต่อมาจากพราหมณ์นินนาคเทวันในฐานะหลานตา ทุกครั้งที่จะมาพลีกรรมตักน้ำไปจากห้วยปากนาคราชจะบอกกล่าวด้วยองค์การที่มีบทเฉพาะเป็นของพื้นบ้านเช่นเมื่อจะขอน้ำไปทำน้ำพระพุทธมนต์โดยองค์การบทนี้มีคำกล่าวต่างจากการมาพลีกรรมตักน้ำไปใช้ในพระราชพิธีเช่นพระพิพัฒน์สัตยาน้ำพระบรมราชาภิเษกน้ำมุรธาภิเษก ครั้งหลังสุดที่ได้มาพลีกรรมตักน้ำครั้งสำคัญคือในคราวพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเมื่อปีที่แล้วซึ่งหมอชอเป็นหนึ่งในบัณฑิตหรือพราหมณ์ที่ได้ร่วมทำพิธีตักน้ำไปจากห้วยปากนาคราช เนื่องจากเป็นหนึ่งในหกแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราช มีเรื่องเล่าคู่มากับห้วยปากนาคราชว่าเป็นต้นธารน้ำใสไหลคดเคี้ยวลงจากเขาในอำเภอลานสกามองเห็นคล้ายลำตัวงูเลื้อย อีกทั้งในอดีตเคยมีผู้พบเห็นงูใหญ่ขนาดเท่าต้นหมากในบริเวณนี้จึงเล่าขานกันปากต่อปากและสร้างรูปเคารพเป็นสัญลักษณ์ของงูใหญ่หรือบองหลาที่ชาวบ้านนับถือเป็นทวดงู
มีพญางูมาปกปักรักษาก็มันก็เหมือนกับว่าในตำนานของพังประการแล้วก็ตำนานของหลวงปู่ทวดที่มีพญางูมาคายแก้วให้ท่าน แล้วก็มันมีลักษณะของ ในการในคติที่ผมสรุปความเชื่อก็คือเป็นเทพเทวดาที่จำแรงแปลงกลายลงมาให้ พวกเราชาวมนุษย์ได้เห็นด้วยด้วยด้วยตาเนื้อก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดท่านมาแบบลักษณะของเทพพระบุตรเทพธิดาเลยมันก็กระไรอยู่แต่มันก็ว่าให้ได้รู้ว่าเนี่ย เป็นลักษณะของ เป็นงูแต่ว่าเป็นงูใหญ่อะไรอย่างนี้ครับผมและ ในคติของ น้ำที่เขาไปใช้ในพิธีกรรมต่างๆในในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หกหกแห่งและก็ติดในห้วยนาคราชนี้ โบราณกาลมาผู้ที่เรียนศาสตร์เรื่องการแพทย์เขาเชื่อว่าน้ำที่ลงมาจากเทือกเขาผ่าน ต้นไม้ ต้นว่านต้น สัพยาต่างๆนะแล้วก็เอามาใช้แบบในการรักษาโรค
ความเชื่อเกี่ยวกับทวดงูมักเล่าคู่มากับตำนานความลี้ลับแต่ละแห่งเรียกต่างกันไปเช่นศาลทวดวังหินตั้งศาลทวดเขาแดงเล่าว่ามีงูจงอางบริวารและทวดตาปูชีที่บ้านบ่อโพในตำบลปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชที่ปัจจุบันสร้างศาลเพราะนับถือว่าเป็นทวดงูหรืองูเจ้าที่ตามเรื่องเล่าที่มีในหมู่บ้านพร้อมกับจัดงานบุญประจำถวายดอกดาวเรืองกับไข่ต้มในเดือนเก้าตรงกับช่วงเดือนที่สร้างศาลแห่งใหม่นี้ขึ้นมาแทนที่ศาลเดิมที่อยู่ลึกเข้าไปในหมู่บ้าน ชาวบ้านสร้างรูปปั้นงูสีขาวกับสีดำเป็นสัญลักษณ์เชื่อมกับความเชื่อว่าเมื่อใดที่มีผู้เห็นงูสีดำจะเป็นสัญญาณเตือนเรื่องร้ายหากเป็นงูสีขาวจะเป็นเรื่องดีโดยมีต้นแบบงานปั้นมาจากรูปปั้นพญานาคณบันไดทางขึ้นพระบรมธาตุซึ่งเป็นที่เคารพของชาวบ้านมานาน
ที่ตำบลปากพูน ก็มี <coughs> อยู่หลายที่ตามต้นไม้ ตามต้นไม้ที่ที่ที่ท่านมาสำแดงให้เห็น ก็เป็น งูสีขาว สีขาวแล้วก็ชาวบ้านก็ได้ได้ได้ตั้งศาลเล็กๆไว้เมื่อก่อนนะ ตามทุ่งนาตามท้องทุ่งนา แล้วพอบังเอิญว่า สองปีที่ผ่านมาท่านก็ จิตของท่านก็มาเลือกร่างผมในการในการในการ ในการสื่อกับชาวบ้าน ท่านจะมาช่วยเรื่องต่างๆของหมู่บ้านก็ ชาวบ้านเขาก็นับถือแล้วก็ได้สร้างศาลทวดตาปูชี
อย่างน้อยได้ได้มีศาลทวดจริงๆเพราะว่าแต่แรกกันมันเป็นความเชื่อแล้วก็มาความความเชื่อที่พูดต่อเนื่องกันมาแต่ยังไม่มีศาลซึ่งผมก็เลยทำศาลขึ้นมาเพื่อให้ชาวบ้านได้มากราบไหว้และวันนี้ชาวบ้านก็โอเคครับ
มันก็มีรูปปั้นรูปอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ารูปปั้นนี้ คือไม่ได้บอก ผมไปสร้างปั้นว่าข้อ ปั้นรูปทวดตาปูชีแต่ไม่ได้บอกลักษณะ หน้าตาว่าแบบไหนช่างก็ปั้นมาให้เป็นแบบนี้ครับผม
แล้วก็ถ้าเป็นรูปงูก็มีต้นแบบ
รูปงูนี่ผมไปได้แบบมาจากทางขึ้นวัดพระธาตุทางขึ้นวิหารพระธาตุ
เป็นตำนานที่เล่าขานกันมา ของคติชนที่ว่าแล้วแต่ท้องที่ ท้องถิ่นเพราะว่าในแต่ละที่นะเขาจะมี มีมีเกือบทุกที่ แต่ในในลักษณะของทางปากใต้ในที่มีมายาวนานก็มี พญาพังปการ ที่เขาเชื่อว่าท่านได้ ลูกแก้วจากเทพเทวดา และท่านเป็นเป็นพญางูที่ว่านำมาขายให้ท่านแล้วก็ท่านแบบเป็นผู้ที่ ไปออกรบเพื่อ แลกยุคอาณาจักรทะเลใต้ และทีนี้เหมือนกับว่าในตำนานมันก็มีกันมาเล่าขานกันเด็กเหมือนกับ ทาง มาสร้างพระพุทธศาสนา พระบรมธาตุจะมีทวด ตาบูชีทวดตาบูชีนี้ก็คือเป็นชีปะขาวและก็จะเป็นเทวดารักษาทางฝั่งตะวันออกเขาบอกว่าท่านเป็น นักพจน์แต่ว่าบางครั้งนะคนจะเห็นเป็นภรรยางูเหมือนกัน
ส่วนนิทานพื้นบ้านภาคใต้ตอนหนึ่งเล่าว่าบองหลาหรืองูจงอางเป็นสัตว์ชนิดแรกที่ไปรับพิษที่นางพญางูเหลือมคายไว้หลังจากหมดอาลัยในพิษตนเพราะกัดนายอ้ายตายไม่ตายเล่าเป็นสำนวนพื้นบ้านถึงตำนานพิษงูจงอางหรือทวดงูน้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน
หมดเวลาของไทยบันเทิงแล้วนะคะ เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ